ในครั้งนี้ ให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์หมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์กองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง ภาคประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ประกาศนำไปใช้อย่างถูกต้องและขยายผลต่อไปได้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันจึงขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน
จะต้องนำนโยบายต่างๆเหล่านี้ไปปฏิบัติอาจจะไม่เข้าใจอันนี้ก็ก็คือฟังมารับรู้ข่าวสารนะ รับรู้อำเภอแม่เมาะนะครับ แต่ สิ่งหนึ่งที่เชิญมาเป็นประธานในการเปิดการฝึกอบรม ให้ความรู้ ด้านการประชาสัมพันธ์กับเจ้าที่ประจำมีเรื่องของสาเหตุหลักอยู่หลายประการด้วยกันแต่ว่าผมอยากจะนำเรียนว่าเป็นกองทุนที่เอื้อประโยชน์กับชาวแม่เมาะมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ สำคัญนะครับเพราะว่าจะมีประโยชน์และก็ก่อให้เกิดการพัฒนา ในพื้นที่เรื่องการป้องกัน และแก้ไข ความเข้าใจผิดการสื่อสารในระดับชุมชนในระดับจังหวัดในระดับประเทศนะก็นักนักประชาสัมพันธ์เองก็ต้องเป็นนักที่ นะครับข้อมูลนั้นตรงกับที่ เขาให้ข่าวสารมาหรือไม่นะครับคนก็อีกอย่างหนึ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุก็อีกอย่างหนึ่งเพราะนั้นบางคนอาจจะชอบข้อมูลข่าวสาร ที่เป็นข่าวนะครับ ที่ปรากฏขึ้นในสังคมหรือเหตุการณ์ ประจำวัน
ขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านพลังงานจังหวัดลำปางนะครับได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีครับ
โรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง กองทุนพัฒนาสถานพยาบาล หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ที่ได้
ที่แม่เมาะสามเดือนเกือบสามเดือนแล้วครับถ้าถึงวันที่แปดสิงหาก็จะครบสามเดือน นะครับที่จะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าแม่เมาะให้บรรลุเป้าหมายได้ แต่ผมเชื่อว่าทุกท่านยังไม่ทราบ นะ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยมีพระราชบัญญัติประกอบกิจการพลังงานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เลยต้องมีหน่วยงานกำกับกิจการพลังงานขึ้นเพื่อให้เกิด การกำกับกิจการพลังงานผมขออนุญาตนั่งแล้วกันครับดูท่านจะยืนนาน หน่วยงานกำกับกิจการ
หลายนะเจ้าเนาะอ่าเขาก็สบายสบายไปกันแล้วกันนะเจ้าเนาะ ชุมชนชนบทชุมชนเมืองอย่างที่เขาฮู้กันนะเจ้าชุมชนชนบทแต่แม่อุ้ยกะหมู่พี่น้องเขาเนี่ยเออเป็นปึงฟ้าปึงฟ้าอาศัยกันได้เป็นห้องว่ามีความสัมพันธ์แบบปฐมภูมินี่นะเขาในในองค์กรในกระจ่างมันจะสำคัญหมดนะเจ้าแล้วก็มีความความเข้าใจอันดีระหว่างหน่วยงานกับพี่น้องประชาชนตัวเองนะเจ้าก็จะมีการประชาสัมพันธ์ถ้าเป็นการประชาสัมพันธ์ประชาชนภายนอกหน่วยงานตัวเองนะเจ้า ก็เป็นการ
ผู้ใหญ่ประจักษ์ชาติสื่อครับเปิ้นคงจะรู้จักกันดีกันหลาย บ้านสวนป่าแม่เมาะนะครับ เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ